สวัสดีค่ะ มาพบกับน้ำอ้อยเศรษฐีโชคพยากรณ์อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ในปักเดือนกันยายนนี้จะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนี้นะคะ เรามาอัปเกรดกันเรามาดูความเคลื่อนไหวกันนะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ คนรักของคนวันจันทร์นะมันจะเป็น ลักษณะไหนเป็นมาอย่างไรยังรักเราหรือเปล่ามีมือที่สามไหมหรือว่า ให้ความอบอุ่น กับเราได้เช่นไรยังไงนะเรามาดูกันนะคะก่อนอื่นแม่หมอก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับเป็นค่าครูในการดูคลิปครั้งนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นการอัปเกรดของคุณต่อไปในสัปดาห์หน้าก็ได้นะคะใครที่กดติดตามแล้วนะคะกดหรือใครที่ยังมาใหม่ๆยังไม่ได้กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ก็ กดให้แม่หมอด้วยนะคะเพื่อจะเป็นพลังงานดีๆให้กับแม่หมอต่อไปเป็นกำลังใจดีๆให้แม่หมอต่อไปนะคะ โอเคใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์แม่หมอเข้ามาได้นะคะอยู่ข้างๆแม่หมอนี่เองนะคะอยู่ข้างบนนี่เองนะเป็น ไอ ดี ไลน์แม่หมอเอง พี โอ เค สองสามห้าห้านะคะหรือใครอยากจะ คลิกเข้าไปที่ใต้สามเหลี่ยมอ่า description ข้างล่างนี้ก็ได้นะคะเนี่ยใต้มุมข้างล่างนี้นะคะเห็นไหมคะ มุมข้างล่างนี้สามเหลี่ยมเล็กๆคลิกเข้าไปคุณก็จะเห็น ไอ ดี ไลน์ แม่หมอเห็นเบอร์โทรศัพท์แม่หมอด้วยนะแล้วก็ค่าครูทุกแสนถูกของแม่หมอนะคะคลิกเข้าไปก็จะเห็นทุกอย่างเลยนะก็จะเป็น ดวงของคุณจริงๆแม่นยำกว่านี้ชัดเจนกว่านี้แน่นอนนะคะ มา เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนวันจันทร์นะคะจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ความรักของคนวันจันทร์นะคะจะเป็นอย่างไรบ้างขอสามใบนะคะ ขอสามใบให้กับตัวเจ้าชะตาหน่อยค่ะคนรักของคนวันอ่าความรักของคนวันจันทร์ ขอดูตัวตนของเจ้าชะตาหน่อยนะคะคนวันจันทร์ค่ะ Ten of Cups The Emperor King of Cups ทีนี้ขอถามคนรักของเจ้าชะตาหน่อยนะคะ คนรักของเจ้าชะตาที่เจ้าชะตากำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ อ ขอดูตัวตนของเขาหน่อยนะคะ ดูตัวตนของเขาหน่อยค่ะคนรักของคุณวันจันทร์นะคะ King of Wands Two of Swords Four of Wands โอเคนะคะคนวันจันทร์คะ Ten of Cups คุณเป็นความรักที่มีความอบอุ่นนะเป็นครอบครัวที่มีความสุขความสมหวังความสำเร็จเป็นรักที่เข้ากันได้เข้ากันได้ดีแต่ช่วงนี้นะคะเห็นความรักของคุณคุณกำลังนิ่งกำลังเงียบกำลังพักอยู่ใช่ไหมเอ่ย นะคุณกำลัง อยู่ในการพักจิตพักร่างคือปล่อยวางการทำจิตใจที่บริสุทธิ์ กำลังมุ่งกับงานมุ่งกับเงิน ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการอยู่ตอนนี้นะคะก็คือไพ่ The Emperor แล้วก็ King of Cups ออกมาบอกถึงคุณจะ offer เรื่องเงินเรื่องงานซะเป็นส่วนใหญ่นะความรักคุณก็ยัง ยังไม่ได้คิดอยู่ตอนนี้นะคะก็คือเงินงานคุณจะมาอันดับแรกเลยนะคนวันจันทร์นะคะ แล้วก็ แถวล่างนี่จะเป็นคนรักของคุณนะแถวล่างนี่คือ King of Wands แล้วก็ Two of Swords แล้วก็ Four of Wands เอ่อคนรักของคนวันจันทร์แล้วก็คุณเนี่ยเป็นอะไรที่ ความรู้สึกคล้ายๆกันเลยเหมือนกันเลยนะคะเป็นความรักที่ให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกัน offer ซึ่งกันและกันนะเป็นความรักความสุขความสมบูรณ์ความสำเร็จนะคะแต่คนรักของคุณวันจันทร์นี่มันจะเป็นดูเหมือนว่าอ่าขึ้น Two of Wands นะเป็นไพ่สองดาบเหมือนการตัดสินใจลังเลยังไม่ได้นะคะเหมือนอ่าบอกใครยังไม่ ได้ตอนนี้เป็นความรักที่สับสนอลหม่าน นะเป็นความรักที่ยัง เอ่อ อะไรดีอะ คือมันมันยังมันยังมีการ ซ่อนเงื่อนอยู่นะเป็นคนรักของคุณเนี่ยมันมีอะไรที่แบบว่ามันยังมีความลับต่อคุณอยู่นะคะ Knight of Wands ออกมาบอกถึงการเปลี่ยนแปลงนะการเปลี่ยนแปลงแต่ถึงยังไงคนรักของคุณเขาก็ยังรักคุณอยู่นะเขาก็ยังมีอะไรในสิ่งที่ดีๆร่วมกับคุณอยู่นะเพราะว่าไพ่ Four of Wands ไพ่สี่ไม้เท้าแล้วก็ไพ่อ่า King of Wands ออกมาบอกถึง ความสำเร็จความสมหวังนะเขาอยากจะมอบอะไรในสิ่งที่ดีๆร่วมกับคุณนะกับคนรักก็คือคุณนั่นแหละนะคะ โอเคนะคะทีนี้เรามาถามความรู้สึก ความรู้สึกของคนรักของคุณเนี่ยเขาอยากจะบอกคุณอย่างไรบ้างคะ คนรักของคุณเนี่ยเขาอยากจะบอกยังไงกับคุณบ้าง เขารู้สึกกับคุณยังไงบ้างคะคนวันจันทร์ขอโทษค่ะ ขอถามความรู้สึกของคนรักคนวันจันทร์หน่อยค่ะ ขอถามความรู้สึกคนวันจันทร์หน่อยความรักของเขา เขาอยากจะบอกคนวันจันทร์ว่าอย่างไรบ้างคะ เขาจะบอกอยากจะบอกว่าตอนนี้กำลังทำเงินทำงานอยู่นะ อ่ายังอยากที่จะมุ่งกับเงินกับงานพักจิตพักร่างอยู่ตอนนี้คือยังไม่อยาก offer เรื่องความรักเท่าไหร่นะยังมุ่งไปที่เงินที่งาน กำลังอ่างานเขากำลังรุ่งนะคนวันจันทร์นะแฟนของคุณเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะยุ่งเรื่องกับเงินกับงานกับคือเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากเลยนะคะกำลังผลิตเงินผลิตงานอยู่นะคะแล้วก็จะมีเพื่อนร่วมงานมา offer ให้ความช่วยเหลือ อ่าซึ่งกันและกัน ได้ดี มีคนให้ความเมตตาเขานะคะ อ่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเจ้านายหรือว่าเป็น คนที่สนิทสนมในหน้าที่ในงานเขาอะจะมีการ offer งานกันเกิดขึ้นนะจะมีการ ดูเหมือนว่าจะมีการป้อนงานกันนะให้การสนับสนุนงานที่ดีขึ้นนะแล้วเขาเขา ตอนนี้เขากำลัง ออยู่คนละที่กับคุณนะคือหมายถึงว่าอยู่คนละอำเภอคนละจังหวัดคนละที่คนละแดนอย่างเงี้ย นะ เขาตอนนี้ดูเหมือนเขาปล่อยวางอะดูเหมือนเขา พักจิตพักร่างแล้วอะดูเหมือนว่าจิตใจเขาแบบ ใฝ่กับเรื่องเอ่อเงินงานซะมากกว่านะฮะเพราะว่า The Hermit เนี่ยออกมาบอกถึง ดูเหมือนว่าเขาจะ ถ้ามันเป็นรักอันนี้แม่หมอดูตามไพ่นะถ้ามันเป็นความรักเป็นไพ่ เป็นความรัก คนที่เข้ามาผูกความสัมพันธ์อีกคนหนึ่งเนี้ย ดูเหมือนว่าเขาจะปล่อยวางแล้วนะดูเหมือนว่าเขาจะสำนึกผิดแล้วดูเหมือนว่าเขาจะ ทำอะไรในสิ่งที่ดีๆ ร่วมกับคุณแล้วนะคะคนวันจันทร์นะเพราะ The Hermit เนี่ยมันแปลได้อีกแบบหนึ่งก็คือว่าเขาปล่อยวางเขาสำนึกผิดหรืออาจจะอยู่คนละที่คนละแดนคนละแห่งต่างคนต่างอยู่อย่างนี้ก็ได้นะคือแยกกันอยู่อย่างนี้ก็ได้นะ คนวันจันทร์นะอันนี้ความรู้สึกของคนวันจันทร์เขาอยากจะบอกคุณอย่างนี้นะว่าเขากำลังทำเงินทำงานอยู่นะตอนนี้กำลัง พักจิตพักใจอยู่นะยัง offer เรื่องเงินเรื่องงานอยู่นะคะแล้วทีนี้ถามความรู้สึกของคุณบ้างอะค่ะคุณอยากจะบอกคนรักกลับไปว่ายังไงบ้างคะ คุณอยากจะบอกคนรักกลับไปว่ายังไงบ้างคะคนวันจันทร์คะ ขอถามความรู้สึกของเจ้าชะตาคนวันจันทร์หน่อยค่ะ อยากจะบอกคนรักกลับไปว่ายังไงบ้างคะ อืมอยากจะบอกว่า คือคุณนี่ก็อยากจะมอง อ่าถึงเรื่อง คือคิดในความรักครั้งนี้ว่าจะเอายังไงดีจะทำยังไงดีกับความรักครั้งนี้นะคะดูเหมือนว่าคุณก็ปล่อยวางไม่ได้นะคุณก็ยังคิดยังตริตรองยังใคร่ครวญยัง พินิจพิเคราะห์เกี่ยวกับความรักครั้งนี้อยู่นะคะคือ King of Pentacles เนี่ยออกมาบอกถึง คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่อบอ้อมอารีเป็นคนเมตตาเป็นคนที่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนรักได้นะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่ให้อภัยต่อคนรักได้สม่ำเสมอนะคุณเป็นคนที่คือบอกพูดง่ายๆคือเป็นคนใจบุญนะคะเขาจะทำผิดมาเท่าไหร่คุณก็ยังให้อภัยเขาจะทำผิดมากี่ครั้งคุณก็ยังให้อภัยคุณก็ยัง ให้ความช่วยเหลือให้ความเมตตาให้ความ ปรึกษาแก่เขาได้เป็นอย่างดีนะคะคุณวันจันทร์คะคุณเป็นคนที่จิตใจดีมากเลยนะคะ แต่ Hanged Man ก็ดูเหมือนว่าคุณก็ยังปล่อยวางเขาไม่ได้เหมือนกันนะเป็นคนที่คิดตริตรอง คิดหนักเลยนะคะคิดหนักในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มากเลยนะคะ คุณก็ยังมีสิ่งที่คิด การปล่อยวางไม่ได้นะเห็นไหมคะห้อยหัวอยู่เนี่ยนะคุณก็ยังคิดหนักพอสมควรนะ Hanged Man นี่มันมันเป็นไพ่ที่ มันจะเป็นไพ่ที่ มากกว่า The Moon นะ The Moon มันก็ยังเป็นอะไรที่ มีทางออกได้นะแต่ Hanged Man เนี่ยมันเป็นอะไรที่ เอ่อ เป็นคนที่คิดมากคิดหนักอะแล้วก็คือเหมือนจะปล่อยวางไม่ได้อยากอยากจะออกแล้วอยากจะห่างแล้วอะแต่มันก็ยัง ยังยังยัง offer ตัวเองออกมาไม่ได้นะคะมันเป็นอะไรที่ สุดยอดเหมือนกันนะคะไพ่ Hanged Man เนาะไพ่กลับหัวนะคะ แล้วทีนี้มาถามแนวโน้มดีกว่านะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณวันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอถามแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณวันจันทร์หน่อยค่ะ Uh, The Tower ค่ะ Ace of Pentacles ค่ะ Queen of Pentacles ค่ะ เอ่อแม่หมอเห็นการจบการจากการ การพังมาแล้วนะคะคุณวันจันทร์ คุณมีความรักที่พังมาแล้วจบมาแล้วจากมาแล้วการทะเลาะวิวาทอย่างหนักการจบการจากแบบที่ กระทันหันเลย นะคะแบบที่ เห็นไหมคะ The Tower เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เห็นไหมคะ เป็นคนที่ตกตึกตายนะเป็น Tower มันเป็นอะไรที่การจบการจากการพังการ ถ้าดูเหมือนว่ามีการทะเลาะวิวาทกันก็จะคือไปแบบไม่ได้ล่ำลานะคะคือ แต่ยังไงสักก็แล้วแต่มันจะมีไพ่ Page of Pentacles ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะถึงแม้ว่าความรักคุณจะพังจะจบจะจากยังไงคุณก็ยังมีการที่จะเริ่มก่อตัวรักครั้ง ใหม่ได้ นะอาจจะเป็นรักครั้งใหม่หรือรักครั้งเก่าก็ได้นะมันมี สิ่งที่ Three of Pentacles ดูเหมือนว่าคุณก็รอคอยนะ คุณก็ดูเหมือนว่าคิดเสียดายความรักเก่าๆนะแต่แม่หมอเห็นเป็นความรักเก่านั่นแหละนะ คุณก็ยังมีความเสียดายอะไรอาวรณ์กับความรักครั้งเก่านะอาจจะเป็นการ ทะเลาะวิวาทกันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันหรืออาจจะเป็นการที่ พูดอะไรกับความรัก ในสิ่งที่คุณ คือมันจบไปแล้วพังมาแล้วนะแต่คุณก็ยังมาอะไรอาวรณ์คุณก็ยังคิดกับความรักความสัมพันธ์อยู่นะแล้วทีนี้เด็กถือเหรียญมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าดูเหมือนว่า คุณก็อยากจะ มีการเริ่มต้นกันใหม่นะการเกิดใหม่การเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆร่วมกันใหม่ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ The Tower เนี่ยมันก็มันไม่ใช่ว่าจะ แปลเป็นไพ่ที่ ไม่ดีเสมอไปนะคะมันก็มี การเริ่มต้นใหม่ได้มันก็มีสิ่งอะไรที่ถ้ามันขั้นกลางของ Ace of Pentacles อย่างเงี้ยแม่หมอการันตีเลยว่าความรักของคุณมันจะ เกิดขึ้นมาได้ครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะที่รักกันดีกว่าเดิมได้นะคะ แล้วทีเนี้ยขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยอะค่ะ ขอคำแนะนำความรักความสัมพันธ์ของคุณวันจันทร์หน่อยค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอคำแนะนำของคนวันจันทร์หน่อยค่ะไพ่อยากจะแนะนำอย่างไรบ้างคะ อ่า กระโดดออกมาเลยไพ่ใบนี้ว้าว <laughs> Ace of Wands มือเทวดาจากสวรรค์เห็นไหมคะ มือเทวดาจากสวรรค์ นี่เห็นไหมออกดอกออกผลออกผลิใบออกดอกออกผลแบบโอ้โห ความรักของคนวันจันทร์นะคะคุณมีสิทธิ์ที่จะ เป็นความรักที่สำเร็จว้าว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 โอ้ Ace of Cups <laughs> เป็นความรักที่ยังโอ้โหสุดยอดอ่ะคุณจะได้เริ่มต้นรักใหม่ๆรักครั้ง ใหม่ที่แบบ มีความสุขความสำเร็จความสมบูรณ์นะความที่แบบว่า โรแมนติกอ่ะเป็นรักที่ เริ่มเป็นความรักที่ดีกว่าเดิมรักที่ อ่า ให้ความสุขความสมหวังกันได้ให้ความ offer ต่อกันได้อ่ะ แต่ดูเหมือนว่า The Moon เนี่ยมันมาปิดนะดิ The Moon อ่ะมันถึงแม้ว่าคุณจะ เปิดความรักครั้งใหม่ได้แต่คุณก็ยังมีการคิดการระแวงเคลือบแคลงสงสัยอยู่นะคะว่าความรักครั้งนี้มันจะ เป็นไปได้อย่างที่คุณคิดไหมเป็นเป็นไปยัง มันเป็น ไปได้อย่างที่ คุณคาดการไว้หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวแม่หมอขอขยายดีกว่าเนาะ แม่หมอขอขยายไพ่ของ The Moon The Moon ออกมาบอกอะไรคะ The Moon ออกมาบอกอะไรคะ โอ้ Domon ออกมาบอกว่า อ่า Six of Swords Domon หมอบอกถึงว่า อ่ารักคุณคุณจะ จบจากอาจจะจบจากรักครั้งเก่าก็ได้นะคะที่คุณคิดคุณยังกังวลอยู่คุณยังระแวงอยู่ แต่ว่าแม่หมอเชื่อว่าความรักของคุณมันจะเป็นความรักครั้งใหม่ที่ เป็นความสุขความสำเร็จความสมบูรณ์นะคะเป็นรักที่โรแมนติกเป็นรักที่ให้ความสุขความสมหวังกันได้ในอนาคตแน่นอนนะคะ ไพ่ The Moon นี่ถึงแม้มันจะออกมาปิดแต่มันก็จะมีเห็นไหมคะ มันจะมีเอ่อ Six of Wands นะมันจะเป็นการเดินหันหลังให้กับรักครั้งเก่าครั้งก่อนนะคะเห็นไหมคะ แต่มันไม่ใช่ อุปสรรคของคุณนะคะคุณวันจันทร์ แม่หมอเชื่อว่าคุณจะผ่านไปด้วยดีนะ ขอให้คุณอย่าไปคิดมากอย่าไปจิตตกอย่าไประแวงอย่าไปซีเรียสกับความรักนะคะให้ปล่อยวางไปกับสิ่งที่ มันไม่ดีให้ปล่อยวางกับเรื่องอดีตไปนะให้คุณสร้างแต่ปัจจุบันให้มันดีสร้างแต่อนาคตให้มันมีความสุขความรุ่งโรจน์ความสมหวังกับรักครั้งใหม่ดีกว่านะคะ โอเคก็ขอจบคลิปของคนวันจันทร์แค่นี้นะคะใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะทักแชท add ไลน์แม่หมอเข้ามาได้ที่เห็นไหมคะที่ อ่า ไอ ดี ไลน์ พี โอ เค สองสามห้าห้า นี่นะคะ ข้างบนนี้นะคะคลิกเข้ามาก็จะเป็นดวงส่วนตัวของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะค่าครูก็ถูกมากนะคะหรือคุณคลิกเข้าไปที่ใต้สามเหลี่ยม description ข้างล่างนะคะคลิกเข้าไปสามเหลี่ยมเล็กๆใต้โพสต์คุณก็จะเห็น ไอ ดี ไลน์ แม่หมอเห็นเบอร์โทรศัพท์แม่หมอด้วยนะคะอ่าก็คลิกเข้ามานะก็จะ ดูดวงส่วนตัวของคุณได้อย่างชัดเจนแม่นยำเลยทีเดียวนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นการอัปเกรดของคุณในสัปดาห์หน้าต่อไปนะคะนะคะสำหรับคลิปนี้ของคุณวันจันทร์สวัสดีค่ะ